สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับปิ้นอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ กด Subscribe กดติดตามนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้นิดนึงค่ะ ช่อง YouTube Ford by Printzz วันนี้เรากลับมารีวิวนะคะ เป็นรถนะคะ Next Gen Everest ค่ะ คันนี้เป็น Next Gen Everest Wildtrak นะคะ ซึ่งมาใหม่นะคะ เปิดตัวมาใหม่ในปี 2023 ปีนี้นะคะ คันนี้ที่จะรีวิวค่ะ เป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาจะจำหน่ายในของรุ่น Everest 4x4 Wildtrak คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1,899,000 บาทค่ะ สีขาวมุกเพิ่มอีก 12,000 บาท ราคาจะจำหน่ายคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1,911,000 บาทนั่นเองค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ที่เราทำการติดตั้งก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะคะ ให้กับลูกค้าค่ะ ในส่วนของล้อเนี่ยลูกค้าออกเงินเองนะคะสำหรับอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นของคันนี้นะคะ จะอยู่ที่เริ่มต้นที่ 1.99%เท่านั้นนะคะ ดาวน์ 25%ขึ้นไป ผ่อน 48 เดือนมาดูค่ะ กระจังหน้านะคะเป็น FORD ค่ะ ฟอนต์ฟอร์ดค่ะ อันนี้จะเป็นสีดำนะคะ ขอบขาวค่ะ ซึ่งเข้ากับตัวรถนะคะ เพิ่มนะคะเป็นไฟสิวด้านบนเป็นไฟ LED สีขาวนะคะ เข้ากับไฟ C cam ด้านหน้านะคะ ซึ่งเป็นไฟ LED อยู่แล้วเช่นเดียวกันนะคะ ที่ตัวรถให้มานะคะสำหรับในรุ่นนี้นะคะ เป็นแบบ 4x4 ไฟหน้านะคะ จะเป็นแบบ Matrix LED ค่ะบ่งบอกสัญลักษณ์นะคะ ให้ความหรูหรานะคะ สามารถเลี้ยวปรับองศาตามพวงมาลัยนะคะ ซึ่งเราได้ปรับทำการโรงงานทำการติดตั้งให้มานะคะ เพิ่มความให้กับตัวรถในรุ่นของ Everest Wildtrak นะคะ คันนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นการผสมผสานระหว่าง Everest กับรุ่น Wildtrak นะคะ ด้านหน้าก็สังเกตง่ายๆค่ะ เป็นรูปตัว H นะคะ ก็คือเอากระจังด้านหน้าของรถ Wildtrak มาใส่นั่นเองก็จะเป็นสีของกาไฟนะคะ ในส่วนของคิ้วล้อนะคะ ซึ่งตัวรถให้มาก็จะเป็นสีกาไฟเช่นเดียวกันค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่ตัวรถให้มาแล้วจากโรงงานอุปกรณ์ต่างๆ เหมือน 4x4 ทุกอย่างค่ะในส่วนของล้อยางค่ะ ลูกค้าทำการสั่งเปลี่ยนเพิ่มนะคะ อันนี้จะเป็นล้อขนาด 20 นิ้วค่ะ เปลี่ยนเป็นยางนะคะ Open Country นะคะ R/T ค่ะ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรวะ ของโตโยนะคะคันนี้นะคะ เป็นของยางของโตโยซึ่งลูกค้า request มาโดยเฉพาะนะคะ เปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะคะ ให้เข้ากับตัวรถซึ่งลูกค้าชื่นชอบอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของกล้อง 360 องศาสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ ก็จะมีมาอยู่แล้วนะคะ โลโก้ด้านข้างค่ะสำหรับบอกชื่อรุ่นจะมีอะคริลิกคำว่า Wildtrak ติดอยู่ด้านข้าง ในส่วนของราวหลังคานะคะ ในรุ่นนี้นะคะจะทำการยกสูงขึ้นมานะคะไม่ติดนาบลงไปเหมือน 4x4 section ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับในรุ่นของ Everest Wildtrak ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปั๊มด้วยได้นะคะ สีเหลืองนะคะ เป็นคล้ายๆของรุ่น Wildtrak นั่นเอง ซึ่งจะมีโลโก้ตรงเบาะด้วยนะคะ จะเป็นเบาะปรับคู่หน้าแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยก็มีambient light เช่นเดียวกัน หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นใหญ่แบบนี้เลยค่ะ มาเพื่อพร้อมด้วยพวงมาลัยแบบไฟฟ้า และก็ปุ่ม multifunction บนพวงมาลัยนะคะ หน้าจอ TFT ตรง Sync 4A นะคะ ก็จะใหญ่นะคะ สามารถปรับเมนูนะคะ เป็นเมนูภาษาอังกฤษและเมนูภาษาไทยได้ สิ่งอำนวยความสะดวกสบายอย่างอื่นนะคะ ก็จะมีนะคะช่องต่อนะคะให้สำหรับ สายชาร์จนะคะ แท่นชาร์จของ Android Auto และ Apple CarPlay ได้นะคะสำหรับตรงนี้แล้วก็จะเป็นเกียร์ e-shifter นะคะ อะไรวะ เบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีปุ่มนะคะ ปรับนะคะสำหรับขับสีนั่นเองค่ะ ไฟก็ภายในห้องโดยสารก็จะสวยงามแบบนี้ ด้านบนก็จะเป็นหลังคานะคะ panoramic moonroof ค่ะ ซึ่งสามารถเปิดรับแสงนะคะ จะมีม่านบังนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าขับกลางวันสำหรับ ให้ บังแดดหรือรังสี UV เรามาดูฝาท้ายด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นนะคะไฟท้ายแบบ LED แบบเต็มดวงแบบนี้เลยค่ะ สัญลักษณ์ของ Wildtrak เช่นเดียวกันก็จะมีตรงฝาท้ายด้านหลังด้วยนะคะ ทั้งคำว่าอะคริลิก Wildtrak และ4x4 นะคะ เดี๋ยวเราเปิดจากฝาท้ายให้ดูกันบ้างดีกว่า ด้านในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝาท้ายแบบ hands-free ด้วยนะคะ ลูกค้าจะสามารถเปิดได้หลายแบบเนาะด้านในนะคะของแถวเบาะแถว 3 ก็เป็นปรับแบบออโต้เช่นเดียวกันปรับไฟฟ้านะคะมีปุ่มปรับตรงด้านข้างแบบนี้นะคะ ปรับขึ้นปรับลงนะคะ ปรับด้วยไฟฟ้าซ้ายขวานะคะ แยกกันนะคะ แล้วก็สามารถพับให้ดูเก็บของได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้กับคนที่มีสัมภาระเยอะนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Next Gen Everest ค่ะ แบบ 7 ที่นั่งค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะกำลังมองหารถ 7 ที่นั่งแบบ Full Option ค่ะ แล้วก็แปลกแตกต่างแหวกแนวไม่เหมือนใครนะคะ สนใจสั่งจองกันได้ค่ะสำหรับ Next Gen นี้นะคะ ราคาจะจำหน่ายก็อย่างที่บอกค่ะ 1899 นะคะ ราศีสีส้มสีขาวมุก เพิ่มอีก 12,000 บาทค่ะ สนใจนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ปิ้นค่ะ 0863350341 หรือว่า 081-796-4997 นะคะ เบอร์แรก add ไลน์ได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ